สวัสดีค่ะทุกผู้ชมพบกับอังอีกแล้วจ้าแน่นอนพบกับอังในรายการมันต้องเริ่ดค่ะ แล้ววันนี้เลิศสุดๆค่ะ เพราะว่าเราอยู่ที่ Watsons ยี่สิบแปด Anniversary นั่นเองค่ะ บอกเลยว่าเขาขนทัพเนี่ย ดาราศิลปินมาอย่างคับคั่งค่ะ แล้ววันนี้ Exclusive เหมือนเดิมค่ะ เพราะอังจะไปเจาะลึกนะคะ ดาราศิลปินนะคะ ว่าเขานิยามความรักกันแบบไหนบ้าง อย่ารอช้าตามอังมาเลยกันเลยค่ะ โอ้โหท่านผู้ชมบอกเลยว่าวันนี้ exclusive สุดเพราะว่าเราอยู่กับคู่จิ้นที่ฮอตมากมากอย่างบอสโนอึลอยู่แบบนี้นะคะ เราก็เลยจะถามเรื่องความรักเขาสักหน่อยว่าเขานิยามความรักกันแบบไหนอ้าวสวัสดีครับอ้าวหล่อมากท่านผู้ชม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับบอสนะครับผม
อ่า
ครับโนอึลครับ
อ่า
ครับผม
เป็นคู่จิ้นกันแบบนี้เราก็เลยอยากจะถามนิยามความรักของแต่ละคนเรานิยามความรักกันแบบไหนบ้าง
ถ้าความรักสำหรับผมใช่ไหมผมก็จะนิยามความรักก็เป็นความสบายใจซึ่งกันและกันแล้วกันครับผมเป็นการที่แบบว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันให้พื้นที่ของซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยครับเราจะไม่อ่าข้ามเส้นกันอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีต่อกัน
อ่า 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 อ่า
ใช่ครับ
ครับผมความรัก สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันคือการให้ครับผมเริ่มจากการให้รักโดยที่แบบไม่หวังอะไรตอบแทน
ใช่
ถ้าเปรียบความรักเป็นสิ่งของเราอยากเปรียบความรักสิ่งของแบบไหน
ความรักเป็นสิ่งของใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวอืมถ้าความรักเป็นสิ่งของใช่ไหมผมรู้สึกว่า เป็นน้ำแล้วกัน
อ่า
หล่อเลี้ยงชีวิต
อ่า
ใช่ ถามว่าน้ำเนี่ย มันสำคัญกับร่างกายไหมสำคัญขาดได้ไหมก็ขาดไม่ได้
อ่า
การรักที่ดีก็เริ่มจากการรักตัวเองก็ต้องดื่มน้ำด้วยอ่าขอเปรียบเทียบเป็นน้ำแล้วกันครับ
อ่า
ใช่ คล้ายๆกันครับผมคงเป็นแบบการกินพวกน้ำพวกอาหารอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าขาดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่
หรือดอกไม้
ดอกไม้ก็หวานเพราะความรักมันมีหลายสีอะไรเงี้ยมันมีทั้งหวานทั้งอม
ใช
เปรี้ยวอ่มเศร้าอะไรอย่างเงี้ย
มีสุขมีทุกข์เป็นธรรมดา
เรียกว่าครบรส
ใช่ครับผม
อ่าสุดท้ายนี้ให้เราฝากถึงนิยามความรักในฉบับแบบฝากถึงแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าสำหรับแฟนคลับผมเปรียบเสมือนสีขาวแล้วกันครับผมเพราะว่าความรักของทุกคนเนี่ยเป็นความรักที่บริสุทธิ์มากจนผมสองคนเนี่ยไม่ไม่รู้ว่าจะตอบแทนความรักนั้นยังไงครับนอกจากความสุขและความหวังดีที่ให้ทุกคนเนี่ยมีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อ
อ่า อ่า อ่า
ครับผมเปรียบเหมือนสีขาวเหมือนกันเพราะว่าความรักที่ทุกคนมอบให้เราเนี่ยมันบริสุทธิ์มากๆแล้วเราก็อยากจะตอบแทนความรักนั้นนะให้ดีที่สุดครับผม
อ่า อ่าโอเคขอบคุณค่ะ ท่านผู้ชมคะเราอยู่กับอีกหนึ่งหนุ่มที่หล่อไม่เบาในงานค่ะสำหรับพี่ยุ่นของเรานั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเจอพี่ยุ่นแบบนี้เราก็เลยจะถามหน่อยว่าเรานิยามความรักยังไงบ้าง
ก็เปรียบเสมือนสิ่งที่สวยงามนะครับ แล้วก็
อ่า
มัน มีแต่เรื่องดีๆนะครับ มันเป็นความรักได้หลายแบบนะครับให้พ่อแม่ให้เพื่อนให้ความรักอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันก็มีแต่สิ่งดีๆ
อ่า อ่า
อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเลือกใช้ความรักไปในแบบไหนมากกว่าอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ผมอยากให้ทุกคนมองแต่มุมดีๆไว้จะได้มีความสุขนะครับผมว่า
อ่าและสำหรับเราสมมติถ้าเปรียบเทียบความรักเราเปรียบเทียบความรักกับอะไรแบบสิ่งของบางคนดอกไม้บางคนแบบน้ำอะไรเงี้ยแล้วสำหรับเรา
อ๋อ ผมเปรียบเหมือน น้องแมวแล้วกัน
อ่า
มันเหมือนแบบว่า เห็นเขาก็น่ารักอยากเข้าไปเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีบางทีที่น่าหงุดหงิดอยู่เหมือนกัน
อ่า
แต่ก็มองข้ามไปว่าเขาน่ารักอยู่ดีอะไรเงี้ย
อ่าสุดท้ายนี้ให้พี่ยุ่นฝากหน่อยว่าแบบว่านิยามความรักในแฟนคลับของเราอ่ะเรานิยามความรักในแฟนคลับยังไงบ้าง
ขออีกทีได้ไหมครับไม่ได้ยินเลย
นิยามความรักในฉบับแฟนคลับของเราอะไรเงี้ยเหมือนแฟนคลับเขามอบความรักให้เราเราจะนิยามแฟนคลับความรักยังไง
อ๋อ นิยามแฟนแฟนคลับเกี่ยวความรักใช่ไหมก็คงนิยามเขาเป็น เป็น น้อง น้องงูแล้วกัน
อ่าทำไมทำไม
<laughs> ผมชอบเลี้ยงงูฮะแล้วก็
อ่า
เหมือนเขาก็จะอยู่ในส่วนของเขาใช่ไหมฮะเราก็มองกันและกันอยู่ห่างๆอะไรเงี้ยแต่ก็ส่งความรักถึงกันได้อะไรเงี้ย
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
คิดยาก
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเราอยู่กับ T-Pop ที่ฮอตมาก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 เลยจริงๆ
ครับ
<laughs> กับ เพอร์เซสของเราเองสวัสดีจ้า เราอยู่กับ เพอร์เซสแบบนี้ เราจะต้องมาถามเรื่องความรักของหนุ่มๆสักหน่อยว่าหนุ่มๆเนี่ยเขานิยามความรักแต่ละคนเนี่ยแบบไหนอ่ะ
อา
เอาละฮะ
ยังไงคะ
ความรักเหรอ
อืม
ผมว่ามันเป็นอะไรที่เราสามารถให้ได้กับทุกคนมากกว่า เออเราสามารถทำให้มันเป็น
อ่า
สิ่งที่เราสามารถเดินผ่านใครแล้วเราก็แบบมอบความรักให้เขาได้
อ่า
เออ
อ่าเรา
แล้วผมก็ความรักสำหรับผมเหมือนกับแบบว่าการให้ครับผมเหมือนว่าเป็นการแชร์
อืม
energy เป็นการแบบว่าแชร์ความรู้สึกให้กัน ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามครอบครัวหรือว่าคนรักหรือใครก็ตาม
อืมเลย
ความรักสำหรับผมนะครับ ครับ ความจริงใจ ความซื่อสัตย์สุจริต ครับ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่ง
ในความสัมพันธ์
ฝั่งนู้นนะ
ครับผม แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ
รักคืออะไร
ตับไตไส้พุงพอ
อ่าลิขสิทธิ์เอาแล้วนะ
ของผมเอ่อความรักน่าจะเป็น ใจให้ไปแล้วกันครับแบบว่ามันจริงๆความรักมันแบบว่าสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกอย่างเลยเช่นแบบว่าเรารักการเต้นอะไรอย่างเงี้ยเรารักคนคนหนึ่งเรารักหมาตัวหนึ่งท้องฟ้าสวยจังเลยน่ารักจังเลยน่าที่จะรักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นได้กับทุกอย่างเลย
ไม่คิดอะไร
ของผมความรักก็คือแบบ safe zone ครับรู้สึกว่าไม่ใช่แค่คนหรือว่าสัตว์หรือว่าสิ่งของอะไรทุกอย่างเลยครับเหมือนถ้าแบบถ้าเราอยู่ด้วยแล้วสบายใจหรือว่าอยู่ด้วยแล้วมีความสุขก็คือความรักเลยครับ
อืม อ่ะสุดท้ายนี้ให้นิยามความรักในแฟนคลับเรานิยามความรักแฟนคลับแบบไหนอ่ะคนหนึ่งคนอ่ะ
อ่ะน้องปาล์มน้องปาล์มเหมาะกับคำถามนี้ที่สุดแล้วครับ
อะไรนะครับ
อ่า
ความรัก
ความรัก
ความรักสำหรับแฟนคลับเนี่ย คุณนิยามคำนี้ออกมาได้ยังไง
อ่า
เป็นยังไง
บางคน อ่า
ก็คือ ที่หนึ่งในใจครับ
อ่า
คือหัวใจมีสี่ห้องใช่ไหมครับ
อ่า
ผมให้คุณทุกห้องเลยครับ
อ่าและสิ่งของล่ะเพราะบางคนอ่ะเขานิยามเป็นดอกไม้นิยามเป็นเอ่อสีขาวอะไรเงี้ยแล้วสำหรับเรานิยามแฟนคลับเป็นแบบไหน
นี่แหละครับความรัก
เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นเล็กๆที่มา
อ่า
ครับ
ประกอบรวมกันกลายเป็น pieces ชิ้นใหญ่ๆครับผม
อ่า
อ่า โอเค
อ่า
ขอบคุณครับ เป็นไงล่ะคะท่านผู้ชมบอกเลยว่าฟินเวอร์เวอร์เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย นิยามความรักแตกต่างกันออกไปค่ะไม่ว่าจะเป็น เพอร์เซสหรือว่าจะเป็นบอสโนอึลนั่นเองค่ะโอ้โห ว่าแต่อาทิตย์หน้าหรือสัปดาห์หน้าหรือครั้งหน้าอังจะพาทุกคนเนี่ยไปบุกงานอีเวนท์ที่ไหนก็ต้องรอติดตามนะคะวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะอังขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย